มาเล่นอย่างนี้แล้วคิดถึงไซโน่เหมือนกันนะ <laughs> ไป โยนไป โยน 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 เอาเกาะมา ไม่โดนอีก <laughs> โอเค มาคุยกันถึงน้องลาเซอร์นะครับผม และคือลาเซอร์หรือลาซอเนี่ย มันอ่านค่อนข้างยากนะ แต่ผมก็จะเรียกอย่างเงี้ยแหละ อยู่ไหนวะ อ่า ลาซอ นี่เจอละ มาไปที่แปดสิบนะครับ มาไปที่ตรงนี้นะเพราะแค่จะเอาจะเอาไอ้เกียรติฟ้า เอาลูกแก้วฟ้าไปเฉยเอากาชา ไม่คือเพื่อจะเอากาชาแหละ ไม่ได้ ไม่ได้กะเล่นน่ะ เออ แต่เอา แต่เอาจริงเวลาคนช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกคนที่เล่น ช่วง หนึ่งจุดศูนย์ หรือช่วงอะไรพวกนี้ เพราะว่าผมก็เล่นช่วง หนึ่งจุดศูนย์ นะเนาะ ตัวน้องลาซอเนี่ยคือตัวหนึ่งในตัวแบกของหลายๆคนเลยนะครับ มันตัวแบกของหลายๆคนเลยนะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะคือ คือช่วง ช่วงเนี้ย เอาจริงคือปัจจุบันเนี่ยครับ เราเห็น damage หลักล้านกันแล้วเนาะ damage หลักแสนคือปกติใช่ไหม ใคร damage หลักหมื่นนี่คือต้องไปฟาร์มเพิ่มอ่ะ ส่วนใคร damage หลักพันนี่ไปไกลๆเลยอะไรประมาณเนี้ย อืม นี่ผมพูดถึงกันในกรณีพวก end game นะครับ พวกเกษียณแล้ว พวกเกษียณเลเวลหกสิบหรืออะไรพวกเนี้ย เวลาพวกเลเวลหกสิบอ่ะ เขาจะตีกันเป็น damage หลักหมื่นละ เออ ulti damage หลักแสน ถ้าเกิดใครปั้นสูงๆหน่อยก็หลักล้านอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าช่วง หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ช่วง หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย damage หลักหมื่นเนี่ย คือสุดยอดแล้วนะ damage หลักหมื่นนี่สุดยอดแล้วนะครับผม ไม่ค่อยมีคน damage หลักแสนนะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเห็นกันได้เลยว่ายังไม่ปั้นลาซอก็ไปปั้นดีลุกพูดอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่มีตัว โอ พี อ่ะ ขนาดอูเต่ายังไม่มาเลยช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่หูเต่ายังไม่มาว่าจะไม่มีตัวอะไร โอ พี โอ พี สักเท่าไหร่อ่ะนะ พอไม่มีช่วงที่ overpower มากๆ แต่ damage สองหมื่นก็คือหรูแล้วครับ ตัวน้องลาซอก็เลยจะกลายเป็นคนตัวแบกช่วงนั้นน่ะเนาะ ตัวน้องลาซอเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับ เติบโตเป็นโบนัสไฟฟ้านะ เติบโตเป็นโบนัสไฟฟ้านะครับผม อันนี้คือผมใส่ อันนี้คือของเขาอ่ะ ไม่ใช่ของผมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โบนัสไฟฟ้าหรือโบนัสธาตุวะเนี่ย อ๋อ เป็นโบนัสกายภาพ เติบโตเป็นโบนัสกายภาพนะครับ อันนี้คือเติบโตเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โบนัสกายภาพนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ artifact อะไรเลยนะ ไม่ได้ใส่ artifact อะไรเลยนะครับ ก็เลยเติบโตเป็นโบนัสกายภาพนะ ไม่มี ขนาดไม่ใส่ artifact ยังได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เติบโตเป็นโบนัสกายภาพนะผม อาวุธ อาวุธที่ทดลองกันที่ใน ในทดลองนะครับ ในโหมดทดลองอ่ะ ในโหมดทดลองเขา เขาใส่นี่ใช่ไหม ใส่เนี่ย ใส่ snow เนี่ย snow tomb เนี่ย ก็คือมันได้โบนัสความเสียหายกายภาพนะครับ พอได้โบนัสเสียหายกายภาพก็จะได้นี่เนาะ ที่ผมแนะนำเป็นอาวุธห้าดาวครับ อาวุธห้าดาวสาย Sky ครับผม หรือไม่อาวุธห้าดาวสายเอ่อสาย Wolf อ่ะ เออ ดาบ Wolf อ่ะ ดาบสีแดงๆอะครับ ผมไม่มีเนาะ เป็นดาบ Wolf ที่มันเน้นพลังโจมตีไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีเอาเป็น Serpent ครับ เป็นดาบ บี พี นะ เป็นดาบ บี พี ครับ ดาบ Serpent เพราะว่าจะมันเพิ่มอัตราคีและยิ่งโจมตีมันจะยิ่งแรงขึ้น แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องถ้าเกิดโดนโจมตีก็จะลดลงเนาะ เอฟเฟกต์ลดลงนะครับผม ถ้าใครไม่มีอีก เอ่อ ก็คงเป็นดาบ craft อ่ะ อันนี้คือดาบ craft นะครับ ดาบ Snow Snow Tomb เนี่ย Snow Tomb คือดาบ craft ที่ได้จาก เอ่อ map เอ่อ ภูเขาหิมะนะ เออ ถ้าใครไม่มีก็เป็น Snow Tomb เลยก็ได้ครับผม Artifact Artifact ผมแนะนำเป็น Artifact สายโจมตีนะครับ เป็น Artifact สายเซตโจมตีอย่าง Gladiator พวกนี้เลยมากกว่า ไหนว่า Gladi เออ เนี่ย เป็น Artifact เป็นสี่เซตของ Gladi ไปเลยครับ ไม่ก็เพิ่มพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อตัวละครใช้ดาบใช้หอกอะไรดาบใหญ่พวกนี้จะเพิ่มพลังโจมตีปกติเพิ่มขึ้นนะ ถ้าเกิดใครไม่ใส่กาดิเซตสี่กาดิ ผมแนะนำเป็นสองเซต สองเซต อ่า กายภาพแทน เนี่ย สองเซตกายภาพนะครับ พรามแล้วก็ พรามแล้วก็อะไรวะ อ่า บัตรลาส เออ บัตร พรามกับบัตรนะครับ ก็คือเพิ่มโบนัส อ่า เพิ่มความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัวเลย ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย โอเค ใส่พรามกับซับใส่บัตรอะครับ อันนี้ก็คือแบบ อันนี้ดีกว่า อย่าไปใส่เซตสี่นะเฮ้ย skill น้องแค่อนข้าง cooldown นานเหมือนกันนะ กลุ่มดาวครับ กลุ่มดาวหนึ่งจะได้อนุธาตุเพิ่มขึ้น เมื่อ เมื่อ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เพิ่มดิ ต้องบอกว่าถ้าเกิดได้อนุธาตุปุ๊บจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผม กลุ่มดาวสองเมื่อโจมตีศัตรูที่มีชีวิตต่ำกว่าจะได้อัตราที่เพิ่มขึ้นนะ สังเกตนะ ห้าดาวกับสี่ ห้าดาวกับสี่ดาวเขาจะประมาณนี้ครับ มันจะสั้นๆ เข้าใจง่าย กระชับกระชับเงี้ย โอเคนะครับ เพิ่ม skill Q อันนี้ skill Q เนาะ เมื่อกด skill E ครับผม ใช่ป่ะ เออ ใช่ เมื่อกด skill E ครับผม ให้พลังป้องกันศัตรูลดลงนะ อันนี้คือกรณี ก็ถูกกันดีกว่า อันนี้คือเพิ่ม skill E นะ ส่วนอันนี้ก็คือทุกสิบวิของดาบใหญ่นะครับ จะทำการชาร์จตัวเองนะ ทำให้เกิดการโจมตีไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สร้างเสียงไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีปกตินะครับผม เมื่อไม่อยู่ในสภาวะ ulti หากสายฟ้าที่โจมตีจะรวบรวมลูกแก้วให้นะครับผม โอเค ก็คือถ้าเกิดไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในสภาวะ สภาวะ ulti อ่ะ จะได้ลูกแก้วเพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละ เมื่อกดตัว E เท่านั้นแหละ พรสวรรค์ครับ ถ้าคนจะเล่นจริงๆนะ ถ้าคนจะเล่นจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ ถ้าคนจะเล่นจริงๆผมแนะนำให้สิบ แปดแล้วก็ แปดแล้วกันสิบ แปด แปดแล้วกันครับผมความจริงอันนี้น่าจะสิบได้นะก็คือสิบ แปด สิบนะครับผมแต่ สิบ แปด แปดแล้วกัน โอเคนะครับ โจมตีปกติไม่มีอะไรครับผมกดตัว E เมื่อกดเมื่อกดตัว E ปุ๊บจะสร้างจะ ทำการข่วนที่เป็นไฟฟ้าไปข้างหน้านะแค่นั้นแหละเนาะ แล้วก็ได้รับโบนัสโบนัสฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับพลังงานที่ฟื้นฟูก็คือ ห้าจุดหน่วยต่อลูกนะครับผมไม่มีอะไรเลย ไปก็คือพอกดปุ๊บก็จะเร่งเร่งให้กด ulti เร็วขึ้นอ่ะเมื่อ ulti เร็วขึ้นเมื่อกด ulti นะครับผมความเสียหายแรกคือระเบิดไปเลยเนาะส่วนความเสียหายต่อไปก็คือในกรณีที่โจมตีไปเรื่อย จะได้จะมี ตัวหมาป่า stand ด้านหลังมาโจมตีก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้นั่นนะ เพิ่มความเร็วโจมตีปกติ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมต้านทานไฟฟ้าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พรสวรรค์หนึ่งครับ skill E ลดลงครับผมแล้วก็ skill E ลดลงเวลา cooldown นะครับลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill Q จะ reset skill E ทันทีนะ พรสวรรค์สองครับเมื่อพลังงานธาตุต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ฟื้นฟูจะประสิทธิภาพในการฟื้นฟูจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อง่ายคือช่วงแรกก็จะประมาณนี้ครับช่วง หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะประมาณนี้ <laughs> โอ้ยผมนี่โคตรคิดถึงช่วง หนึ่งจุดศูนย์ เลยช่วง หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะประมาณนี้ครับไม่มีตัวละคร โอ พี ก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆเน้นฟื้นฟูเน้นโจมตี เน้นนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้เออเนี่ยอันนี้ก็คือฟื้นฟูเพิ่ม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 มากด ulti ฟันฟันฟัน ulti หมดเอามาฟื้นฟูอีกเพิ่ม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 กด ulti ได้ ulti ฟันฟันฟันอะไรประมาณนี้ เวลาต่อเนื่องสิบห้าวิแล้ว cooldown ห้าวินี่คือมันมันสั้นนะครับ ไอ้ cooldown แปดสิบอะช่างมันเฮ้ยไอ้ cooldown ยี่สิบอะช่างมันแต่ว่าพอกด ulti ปุ๊บอยู่ได้สิบห้าวิแล้วรอ cooldown ห้าวิเพื่อกดใหม่เงี้ย ถ้าเกิดฟื้นฟูทันก็แทบจะกด ulti ได้ ยาวๆอ่ะ พลังงานแปดสิบไม่ใช่ปัญหา พลังงานแปดสิบไม่ใช่ปัญหา เมื่อคุณกด Q เมื่อคุณกด E ปุ๊บก็ได้เนี่ยได้ฟรีๆมาแล้วเนี่ย อันนี้คือมอนไม่ตายนะ ถ้ามอนตายก็ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นของของมันโดยเฉพาะนะครับผม ของมันโดยเฉพาะนะครับไม่รวมมอนตายนะครับผม ไม่รวมมอนตายกับไม่รวมการ skill โดนก็ได้นะ คือโดยปกติครับโดยปกติตัวทุกตัวละครในเกมเมื่อกด skill โดน จะได้พลังงานธาตุมาส่วนหนึ่งอยู่แล้วอาจจะสักสามลูกบ้างห้าลูกบ้างอะไรประมาณนี้ที่ที่เห็นกันนะนะ แต่อันนี้ครับเมื่อกด skill ปุ๊บได้สามลูกแน่ๆจาก skill แล้วก็ได้จากตรงเนี้ยตรงที่เขียนเพิ่มเนี่ยได้อีกนะ แล้วมันก็จะได้โบนัสได้โบนัสฟื้นฟูอีกนะ โบนัสฟื้นฟูจากที่ได้อีกนะ แล้วดูมีอะไรบ้างเนี่ย เมื่อต่ำกว่าก็จะได้ฟื้นฟูอีก ต่ำกว่าสี่สิบหน่วยจะได้ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนี่ยแหละครับ คือตัวละครช่วงแรกๆของคนที่เล่น หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง อะไรประมาณเนี้ย ตัวละครช่วงแรกๆที่ใครไม่มีลุกก็ปั้นตัวนี้ได้เลยอ่ะ บอกเลยแรงจัด และตีฟาดฟาดทีละ สองหมื่น สองหมื่น และแถมโจมตีเร็วด้วยอ่ะ ก็จะฟาดแบบรัวไปเลยเนาะ แต่ว่าปัจจุบันมีหลายตัวแล้วครับ หลายตัวละครให้เลือกเล่นแล้วจน น้องไม่เป็นคนเล่นนะครับผมแต่ยังไงผู้เล่นใหม่ที่เปิดหา ถ้าไม่เจอหรือว่าถ้าได้น้องมาก็ ไปลองเล่นดูก็ได้นะครับ ผมรับประกันความสนุกนะ โอเคครับผม